นิลมีลาภชนกับขาวงามพลังทรัพย์ นิลมีลาภชนกับขาวพลังทรัพย์ คึกคักเลยนะครับนี่คือนิลมีลาภกับนิลมีลาภหรือว่าขาวน้อยก้องนายจำนานกวนระบายครับ จนเป็นกุยพิเศษชุดประจำวันประจำรอบนะครับคู่นี้ ชนกัน700,000 บาทกับเดิมพัน100,000และเมื่อนออกอีก600,000ครับ ผ่านศึกเนื้อเรือตายมาครับ เป็นแดงในจอทีวีครับนี่คือขาวงามพลังทรัพย์กับเรือไอ้ปืนใหญ่กับ ยอดดีตัวใหญ่แต่ก็บอกเพิ่งจนว่านี้ว่าแดกกับเรือเจือจนขึ้นจันกูเอกพิเศษชุดประจำวันประจำรอบเลย จริงเรือรามาเลยจนว่าแดก แถมจน700,000นี่นะ พอก้าวตึงเที่ยงเมื่อดำก็ถือว่านี่อ่อนว่าลูกเหล็กว่าได้ป่ะครับประสบการณ์ในนู่มาว่าจันเนื้อว่า ถ้าว่าบาลังทรัพย์นะครับข้องรองกบจากปลาแซงกับกูนี่ก็เป็นกูเอกพิเศษชุดกับเป็นกูเอกพิเศษชุด แดงปลาแซงกับแดงปลาแซง ต่อรองไอ้ดำเป็นต่อนะครับ18 19ตอนนี้เที่ยงเมื่อแดงเลยแล้วครับ แดงเป็นต่อแล้วครับแดงเป็นต่อแล้ว แดงเป็นต่อแล้วแลกกันเอ็นจัดก่อนปล่อยวัวครับ ควายแดงยอดไม่ธรรมดาทีเดียว ยันอยู่ที่เสมอนะครับแดงก็บอกมันเย่ว่าอะไรถึงยอดการน่ากลัวว่า แต่ประสบการณ์จนไม่มี <laughs> อย่างไม่ก็บอกไม่ แต่หลายคนไม่เชื่อ กรรมการครับ เริ่มเคลียร์แล้วครับ เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่ ราคาอยู่ที่เมื่อแดงครับ แดงได้เยอะได้ยอด แต่เป็นหัวไม้ นี่ดำกระแตก่อนแล้ว ดำไปลั่งก็ไม่ได้ นี่ไอ้ดำกาวล็อก นี่ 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 ไอ้ดำก้าวล็อกแล้วก้าวล็อกประสบการณ์รุ่ง นี่ ยอดช่วยเหลือได้บ้างนี่ ความแข็งแกร่งประสบการณ์ไอ้แดงใจประโยชน์แล้ว จิกประโยชน์ไป นี่ปล่อยแดงได้ประโยชน์จิกไอ้ดำถึงกับต้อย ไอ้ดำถึงกับต้อย ไอ้แดงไม่ตกใจไม่กลัวครับ อยู่ที่เบอร์แดงอยู่ที่เบอร์แดง นี่ไอ้ดำยังจิกไหม นี่ไอ้แดงประโยชน์ได้เข้าไป แต่ว่างวัวไม่ครับวัวประสบการณ์มาก นี่ ราคาอยู่ที่เบอร์แดงครับเบอร์แดง ราคาไปที่พวกแล้ว นี่ไอ้แดงอัดเข้าไปไอ้ดำอัดเข้าไป นี่ ไอ้แดงใจประโยชน์นี่ ไอ้ดำต้องถอยก่อน นี่ เสื้อเท้ากับสิ่งนุ่ม นี่แดงจีมาแดงจีมาไอ้ดำโตไป สู้กันจบสักที่กูพิเศษจริงเสื้อไอ้ดำกดไป นี่ ไอ้ดำก็มีตีเด็ดกับนิลมีลาภก็มีตีเด็ด ผ่าน3 นาทีแล้วกับผ่าน3 นาทีแล้ว นี่ไอ้แดงใจยอดจีไอ้ดำต้องทดไอ้ดำต้องทด นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาไอ้แดงใจยอดจีไปไอ้ดำกดไว้ นี่ไอ้ดำล็อกได้ไม่ได้ นี่ ไอ้แดงโดนเหมือนกันไอ้แดงโดนเหมือนกัน
ไม่แกนี่แกเงินไม่เกี่ยว
นี่ไอ้แดงประยอดจิกไว้ประยอดจิกไว้ ไอ้ดำกระโตไป4 นาทีกับผ่านแล้ว4 นาที นี่ไอ้แดงได้ไอ้ดำต้อยไม่ต้อย ไอ้ดำไม่ตึงก้าวไปไหมก้าวไปไหม ตื่นเต้นเสี้ยวเดียวคนนี้ครับ นี่ ไอ้ดำมัดไว้ไอ้แดงปลิวไว้นี่ นี่นี่นี่ไอ้แดงจิกมา ไอ้แดงคว้ามาแดงคว้ามา นี่นี่นี่ไอ้ดำทนได้ไม่ได้ไอ้ดำทนได้ไม่ได้ไอ้ดำบ้ามาดำบ้ามา ดำบ้ามา นี่นี่ นี่ นี่ดำได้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 นี่ไอ้แดงจะขึ้นนี่ มันทีเดียวกูนี้จังว่ากันแหลกจังว่ากัน แหลกจังว่ากันไอ้ดำได้มั้งแล้ว ไอ้ดำได้มั้งแล้วนี่ ไอ้ดำได้มั้ง ดำไม่กลัว ชิงไว้ชิงพลิบครับ ชิงไว้ชิงพลิบ เรียกว่าใกล้ได้กัน8 นาทีกับ8 นาที เริ่มต้นกันไหม8 นาทีกับ8 นาทีกว่าๆนี่9 นาทีกับ9 นาทีผ่านแล้ว9 นาที กับกองเชียร์ตั้งใจจดใจต่อเดียวครับ เนื่องว่าเป็นศึกสำคัญเดิมพันแพงมีเสื้อสามารถ แต่วัวดีทั้งคู่กับ ดีปราดแซงกับดีกระบี่กับวันนี้สุราษฎร์กับกระบี่พบกันที่สนามบันรายใหญ่จังหวัดกระบี่ครับ นี่ปลำตัวอะไรแล้ว นี่นี่ นี่ ดอกนี้กับดอกนี้จะเช็คบินได้หรือไม่ครับ ไอ้ดำก็ชนใจเย็นไม่เหนื่อยไม่แคบไม่ร้อน แดงก็ตั้งโตตั้งตอบตั้งรับสู้ได้ถูกดอกเหมือนกัน10 นาทีครับผ่าน10 นาที กำลังคิดกำลังตั้งรักอยู่ ไปเจ้าบันด้วยดี นี่ ไอ้แดงจีดอกไอ้ดำทอดก่อนทอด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  ไอ้ดำทอดทอดอะไรอย่างวะก็ไปอยู่ในว่างเขามัน <laughs> ราคาอยู่ที่เมื่อแดง13 นาทีครับ13 นาที นี่เร็วกันไอ้แดงจุกไป แดงจุกกันไป นี่ไอ้ดำได้ จีเข้าไปแดงจีไปแดงจีไปแดงจีไป ไอ้ดำทด นี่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  ไอ้ดำทดไอ้ดำถอยดำไม่เอาแล้ว เป็นเวลาไม่เอาแล้ว นี่ยังได้ยังได้ยังจีไปจีไปพาไป ไม่เอาแล้วแล้ว นานไม่อยู่16 นาทีครับ16 นาที ไม่เอาครับไม่เอา ปลายยอดดีว่าร่างกายดีว่าทดว่ากับราคาชนะไปแล้วครับ ข้าวบัลลังก์ทับเลยปืนใหญ่กับจากผาดแรกกับจากผาดแรกเป็นฝ่ายชนะ16 นาทีครับ16 นาทีครับ16 นาที ใส่เสื้อกับใส่เสื้อ